วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหา แอร์น้ำหยดกัน อันนี้เป็นแอร์ของ ป้าที่รู้จักกันนะครับพอดีแกมีปัญหาน้ำหยดตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถอด ฝา ครอบออกมาแล้วถอดฝาครอบด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูตรงท่อน้ำทิ้งที่มันตันหรือเปล่า ก็ก่อนทำก่อนรื้อเราก็เอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะเพื่อความปลอดภัย ท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกเดี๋ยวมาดูกันว่าตันหรือเปล่า นี่การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ก็ถอดท่อน้ำทิ้งมาดูนะครับ ค่อนข้างสกปรกมาก ดู อันนี้สันนิษฐานว่าน้ำมันน่าจะไม่ไหล ไปด้านนอกนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมลองแย่ ท่อน้ำทิ้งที่ออกมาจากถาดนะว่ามันตันหรือเปล่า นี่ผลปรากฏว่ามันไม่ตันนะ มันแย่ไปได้เรื่อยๆเลย เนี่ย ก็สันนิษฐานว่าตรงท่อน้ำทิ้งเนี่ยอาจจะมีวุ้นมีเศษสกปรก ไป อุดตัน ทำให้มันระบายลำบาก เดี๋ยวจะเอาปั๊มอัดเข้าไปเลย ให้มันออกไปด้านนอกให้มันท่อน้ำทิ้งมันสะอาดนะครับ เพื่อจะช่วยได้เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้นะครับผมก็ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับใส่น้ำแล้วก็อัดเข้าไปในท่อนี้เลยนะครับน้ำ2 ขวดเนี่ยเพื่อที่จะ ดันสิ่งสกปรกออกไปด้านนอกนะครับแต่อาจจะไม่ถ่ายทุกขั้นตอนนะเพราะจับด้วยทำด้วยก็ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวไปดูตรงปลายท่อน้ำทิ้งนะครับว่าน้ำออกดีแล้วตอนนี้ เปิดดูว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็เดี๋ยวประกอบกับนี่นะครับมันจะมีวุ้นสิ่งสกปรกที่ออกมาจากท่อน้ำทิ้งเนี่ย ตัวการที่ทำให้ท่อน้ำทิ้งตัน โอเคตอนนี้ผมก็อัด น้ำแรงดันสูงเข้าไปล้างทำความสะอาดในท่อแอร์เรียบร้อยแล้วครับก็น้ำออกดีแล้วเดี๋ยวจะประกอบกลับเข้าที่เดิมอันนี้ก็ สวมท่อน้ำทิ้งที่ออกไปด้านนอกกับถาดน้ำทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้แค่เบื้องต้นนะที่ถาดเราไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่าช่างล้างไปแล้วเมื่อประมาณกี่เดือนนะป้า
เดือนน่าจะเดือนแล้ว
ก็เดี๋ยวแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวประกอบกลับแล้วก็ลอง test ให้แอร์ทำงานดูนะครับว่าน้ำจะหยดลงในห้องอีกหรือเปล่าและตอนนี้นะครับก็ทดสอบเปิดแอร์ไปแล้วสัก พักหนึ่งแล้วก็แอร์เริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ปกติแล้วถามป้าเขาถ้าเกิดว่าประมาณเนี้ยก็น้ำหยดแล้วล่ะแต่อันนี้ก็คือไม่หยดแล้วเราก็ต้องทดสอบลองใช้ไปสักพักหนึ่งครับว่า รันไปเรื่อยๆแล้วน้ำจะหยดอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่า มันยังไม่หายขาดอีกก็ต้อง ถอดหมดเลยล้างทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดที่ตัวถาด ที่อยู่ในตัวแอร์ด้วยเพราะว่าในนั้นก็คงจะสกปรกระดับหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ถอดเพราะว่าเรา เรามีเวลาน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวต้องเรียกช่างผู้ชำนาญการดีกว่า เครื่องมือเราไม่ครบอันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอาการน้ำหยดในห้อง ใครมีแอร์และน้ำหยดในห้องแบบนี้นะครับก็คือท่อแอร์มันอาจจะตันหรือสกปรกมีเศษสิ่งสกปรกไปอุดตันแล้วก็ล้างทำความสะอาดลักษณะนี้ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ